สวัสดีครับ วันนี้ผมว่าต้นทุนดีเลย
สาร
ครับผม วันนี้เฮาสิพากันไปไส
ไปแข่งว่าวครับ ไปที่หนึ่ง
ไปที่หนึ่ง
วัน
ว่าวอยู่ไสล่ะเจมส์
เอาไป
อยู่บ่
เลยขาดเอาไปอะ
ไอ้มื้อนี้สิพาน้องๆ ไปถ่ายคลิปครับผม ไปถ่ายคลิปอยู่แข่งว่าวอยู่อำเภอเดชครับ ไอ้ศรีอุดมเนาะ ทุ่งศรีอุดม อำเภอเดช จังหวัดอุบลครับผม ไปถ่ายคลิปบรรยากาศในงาน งานว่าวสวยๆ ครับผม ให้พี่น้องเบิ่งครับ นี่ครับ ใส่หัวเสือนะ
นี่ครับเสือ
ครับ ใส่เสือไหมครับ
ครับ เสื้อสวย คนก็หล่อ
นี่ เก็บเสือ เดี๋ยวเราบอกกันอยู่ ไอ้งานแข่งว่าวอยู่ทุ่งศรีอุดมกันเลยครับ สวัสดีครับ ก็ได้มาฮอดเป็นที่เรียบร้อยครับผม จากหลงทางไปไกลครับพี่น้อง บางทีนี่ครับน้องเกมว่าหลงทางครับ
GPS ครับ GPS
นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ แข่งว่าวครับ ว่าวครับพี่น้อง นี่ละว่าว นี่ละว่าว นี่ครับ อยู่บนหัวเลยครับพี่น้อง มันแข่งกันแล้วนะครับเนาะ แต่ว่าลมบนบ่มีครับผม <coughs> ตกใส่แฮงจักหน่อยครับ เดี๋ยวไปถ่าชมเบิ่งว่าวช่างเจ๋งครับผม ว่าว่าวช่างเจ๋งจะขึ้นแนวใดครับ ไม่ยัง
ก็รอ
เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ นี่ครับ บรรยากาศเนาะ แล่นว่าวพอดีลำนี้เพิ่นเอาขึ้นแล้ว มันอะไร มันส้นงาไม้ครับ ตามว่าวบ่ครับ
เอาละ เอาหาหมอ เอาแค่นี้ก่อน
เอาคลินิกครับเพิ่นว่า
เอาแค่นี้ก่อน
เกือบกกไม้หักเนาะครับเนี่ย กรรมการเว้าบ่ดีครับ เพิ่นก็เลยไอ้อันนี้ไปแหน่จักหน่อย
นี่
ลอง
ลองเที่ยว
นี่ครับ ไอ้ตัวนี้จะเป็นคำผญาบ่ครับ ติดคำผญาเนาะ นี่ครับ ว่าวเพิ่นเนาะ สวยงามครับผม ติดกระดาษแข็งเนาะนี่ครับ กระดาษแข็งเฮ็ดเป็นสีเป็นลาย
ขึ้นสู่ท้องฟ้าแล้วนะครับ อันนี้
ขึ้นแล้วครับ ลำหนึ่งครับผม
อันนี้ลำดับที่ 1 นะครับ ตัวที่ 1 นะครับ คุณพ่อสากรนะครับ ทีมที่ 1
นี่ครับพี่น้อง สอบปูนนะครับ โบราณโบราณ
วิ่งพ่อวิ่ง วิ่งครับ เอาแล่นพ่อแล่น
หางกาบตาลครับ รักษาวัฒนธรรมอนุรักษ์ไว้นะครับเนาะ นี่ครับ รอยลมครับ ลมบนบ่มีครับ เขียนชัดเจนครับผม
ทีมที่ 11 กับ 14 ที่วัดสเกลได้ อยากแก้มือใหม่ก็ได้นะครับ
หางก้านตาลครับ ขาวสวยเหลี่ยมเหมือนเพชรเลยครับ ระยิบระยับเนาะครับเนาะ เดี๋ยวสิพาไปย่างไปเบิ่งครับ โอ้ สุดยอดเลยครับ เสียงนี่ ธนูใบหวายบ่ ธนูใบหวายครับผม เดี๋ยวจะพาไปชมบรรยากาศครับ ต่อไปจะเป็นว่าวเซียนเจ๋งครับ ว่าจะขึ้นมาแล้วครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง หางผาดกกแสวงอยู่ครับ นี่ครับ หางก้านตาลเนาะ ถ้าได้ค้างยังก็ค้างเลยครับผม นี่ครับบรรยากาศนะครับเนาะ ณ สนามแข่งขันอำเภอเดชอุดม
เป็นครั้งที่สองนะครับ ถ้าพลาดแล้วก็ต้องเก็บของกลับบ้านนะครับ
ครับ
เอาเท่าที่ได้นะครับ ไม่มีรอบที่สามนะครับ ก็คงจะรอปีหน้านะครับผม โอ้ หางไปเกี่ยวเชือกเขาเนาะ
นี่ครับผม
หางไปเกี่ยวเรียบร้อยแล้วเนาะนั่น มันอยู่ใกล้กันหรืออยู่ไกลกันอยู่เยอะนี่
นี่ลำหนึ่ง
ฮะ โอ้ย เห็นไหมนั่นน่ะ มันไปแล้วนั่น หางนั่น หางไปแล้วนั่น เห็นไหมนั่น เห็นไหม มีอยู่สองตัวก็ยังมีปัญหาเลย
นี่ครับผม
อ้าว
กำลังแย่งที่กันเนาะ
เห็นไหมล่ะ
อ้าว กำลังแย่งที่กัน หางขาดไปแล้วครับ
อ้าว ผมว่าแล้ว มีอยู่สองตัว ผู้หนึ่งสิเข้าวัด ผู้หนึ่งก็ดีอยู่ ใส่ละตัววัดบ่ ตัววัดยังอยู่บ่
ได้ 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 ช็อตเด็ดได้
ใช่ จะทางไหน
ฮะ
ทางไหน
เออ ทางหน้า เป็นจังได๋
ทีมที่ 12 นะครับ กำลังจะเข้าเทียบสเกลนะครับ รอลุ้นนะครับว่าได้ความสูงเท่าไหร่นะครับ
ปีหน้า ปีหน้า ปีหน้า
ปีหน้ามึงสิมา นี่ครับ
ปีนี้มาเบิ่งงานครับ
ปีนี้มาเบิ่งงานบ่ ปีหน้ากูบ่มาเลย
มา
นี่ครับ ถ้าชมกันครับ
ทีมที่ 3 ทีมที่ 3 อยู่ไหมครับ ทีม 3 อยู่ เตรียมตัวเลยนะครับ เตรียมตัวเลยนะครับ
นี่ครับ พี่อันนั้นนะครับเนาะ กำลังผูก โอ้ย ใส่แข้วเลยว่ะ <laughs> นี่ครับผม มืออาชีพครับ นี่ถ่าชมกัน พุ้นเฮา หรือพุ้น
นะครับ มีข่าวแจ้งมาจาก
หางนะครับ ตาลครับ
ทีมวัดสเกลนะครับ
หางยาวครับ
ทีมที่ 12 นะครับ ได้ 182 เซนติเมตร
หางละประมาณ 60 นะครับ 60 เมตรครับ
เข้าสู่สเกลเรียบร้อยนะครับ
เดี๋ยวมาถ่าชมกันครับ เดี๋ยวพาพี่น้องเข้าฮ่มก่อนเนาะ แล่นแล้วประมาณ เขาบอกว่าแล่นสามต่อครับผม ผมก็บ่ฮู้คือกันเนาะ
อันนี้แข่งขันความสามารถของแต่ละทีมนะครับ ว่าใครจะชักดีสาวดีนะครับ
ว่าวลำนั้นครับ เหินลมอยู่นะครับพี่น้อง นี่ครับ ขึ้นดีครับผม แมบซะเนาะ เอากระดาษปูนเหินลมเนี่ยแมบ เรียบร้อยครับผม
แมบ
กระสอบปูนครับ ถ้ากระสอบปูนสิมักแมบครับผม ถ้าว่าวสั้นแฮงเนาะครับเนาะ อย่าบอกเด้อ
เดี๋ยวหัวหมงให้สู้
หัวไผหัวมันเด้อ
ห้วย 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 มันหยังนะ บั้งไฟบ่นั่น
กองอำนวยการ กองอำนวยการ
บั้งไฟ บั้งไฟ แล่นว่าวได้บ่เนี่ย มาจุดบั้งไฟนี่ เรียบร้อยครับ พันเชือกนะครับเนาะ
เรียบร้อยครับ
พันหางเรียบร้อยครับ ลงแบบนิ่มนวลครับ มีเชือกเซฟพร้อม เรียบร้อยครับ ฮะ โอ้ย ว่าวกระสอบปูนเนี่ยนี่แหละ มันเหินลมแม่น คือว่าวผาลมคือเฮา ว่าวผาลมเฮามันเบา เดี๋ยวมาถ่าชมครับ มาถ่าชมว่าวต่อไปนะครับเนาะ เหลืออีกหลายคิวครับ โอ้ กำลังเตรียมตัวหลายหลายลำครับพี่น้อง แดดแฮงครับเดี๋ยวนี้ อีกเวลาประมาณบ่าย
แฮง ลมเริ่มอ่อนแล้ว
<laughs> แม่นครับ อยู่อำเภอเมืองลมแบบแฮงอะ แม่นครับ แฮงคัก มาอยู่นี่ลมหายเบิด
แต่ว่าก็พอได้อยู่
ครับ แม่น
ได้อยู่ดอก บ่ายๆ มานี่แฮงจะ
นี่ครับ ให้สัญญาณครับ รอชมอีกไม่นาน ผมเริ่มเมื่อยแล้วนี่ <laughs> คนถ่ายเมื่อยแล้วนี่ ปวดแขน
ลมมาแล้ว ได้แล้วบาดนี้
เช็คจำนวนคนด้วยนะครับ หนึ่ง สอง
ผิวลมซอยครับ
ได้นะครับ
สมัยโบราณเนาะ เขาบอกผิวปากลมสิมา
จวดเลย จวดเลย ลมมาแล้ว
กรรมการก็สิท่าเป่าอย่างเดียวครับผม
กรรมการเผลอไปเป่าเลย
ไปแล้วครับ
ตรงแล้วยังมาอยู่ดูสิ
หักซะเนาะ การลาด
ลมบาด
เอาชักพี่ชัก สาวครับสาว
อ๋อ อย่างนี้เหรอ อย่าไปแล่นอย่างไรเพื่อนนั่นแหม่
ขึ้นแล้วครับผม
โอ้โห สุดท้าย โดนมาแล้วแล่น ปล่อยขึ้นแล้วยับมาเลย เข้าสเกลเลย
ขึ้นแล้วครับ ฮอดไม้ได้เลยเกม เอาเข้าแล้วบ่ ใส่ละว่าว บ่เห็นว่าวอ่ะ ขึ้นแล้วครับผม การลานนะครับเนาะ ของช่างเก่งครับผม กำลังสิ กำลังสิเทียบสเกลครับผม กำลังสิวัด
หางพันกันเว้ย
หางพันกัน บ่ได้แข่งหางอันนี้ดอก แข่งความสั้น แข่งความสั้นเนี่ย วัดสเกลอะ
สั้นอยู่เลย
เฮ้ย เอาไปวัดไสเดี๋ยวนี้ ไกลอยู่หั่นบ่ สุดเลยบ่
บ่แล้วนี่ เฮาถอยหลังมา วัดสเกล
อ๋อ ถอยหลังมา แม่น ก็เสาแล้ว อ๋อ ยังมาถอยหลังมาอีก ว่าวมันก็เสียเปรียบไปแล้ว ว่าวก้านลานมันหนักกว่านี้ โอกาสกกลาง มันบ่เบาคือไม้ไผ่นะ แม่นครับ
แล้วบรรยากาศรอบๆ
แม่นครับ น้ำหนักหนักหลาย หนักกว่าไม้ไผ่หลายครับ ก้านลาน เออ ครับ เออ จังได๋ หางขาดบ่นะครับ โอ้ มาท้าย ครับ ว่าเนาะ 80
ทีมที่ 4 ยังอยู่นะครับ ทีมที่ 4 ครับ
นี่ครับ กำลังพยุงตัวนะครับ กำลังถอยหลังลงมาครับผม นี่ครับ กำลังถอยหลังลงมาเนาะ
ยังเข้ามาไม่ได้นะครับ ถ้างั้นก็
ถ้าลงมา เพราะว่ามันถอยลงบ่ได้ ว่าวมันถอยลง มันต้องเอาไอ้อันนั้นดีที่สุด แม่น มันดึงครับ สาวขึ้น ว่าวมันต้องตัดหางอีก ว่าวเก่ง มันนี่สิพยุงตัวมันเนี่ย เห็นบ่
เป็นยังไง พอจะวิ่งได้ไหมนั่น เดี๋ยวครับ เดี๋ยวรอก่อนครับ กรรมการยังไม่พร้อมครับ
นี่ครับ กำลังถอยลงมาบ่ได้นะครับเนาะ ว่าวมันสิอยู่ระดับที่ต่ำ เพราะว่าลมบนบ่ค่อยมี แล่นสุดเสียมันก็อยู่ แต่ว่าพอเฮาถอยลงมาติ คือเว้าง่ายว่าลมบนบ่ค่อยมี มันก็ถอยลงตามเฮาลงมานะ มันต้องเฮ็ดจังซี่ตลอด มันต้องเฮ็ดจังซี่ตลอด เกม
น่าจะได้อยู่นะครับ ทีมที่ 3 เตรียมตัวเลยนะครับ
มึงถนัดบ่แม่นเหรอ
นี่ดอกบ่คือ
เบิ่งทีมต่อไปครับ รอชมทีมต่อไป
การให้รอ ให้รอ เดี๋ยวอยู่
เห็นบ่ ถอยลงบ่ได้ เห็นบ่
ต้มลาว
อ้าว ขึ้นแล้วครับ อีกลำหนึ่งครับผม
ขึ้นแล้วตัวที่
โอ้ ขึ้นสวยงามครับ อุ้ย เสียงธนูดังดีครับผม ธนูใหญ่
เตรียมตัวเลยนะครับ ยังอยู่ไหม
เดี๋ยวเอาดื้ออยู่ เตรียมมาดิ โอ้ย มันติดผ้าล่มเนาะ มันเป็นกระสอบปูน โอ้ย เอาดื้ออยู่ มึงแกะผ้าล่มบ่ ติดกระสอบปูน
โอ้ ไม่เตรียมมา
โอ้ บ่ผ่าน บ่ผ่าน ว่าวช่างเก่งบ่ผ่าน ถอยลงมาล่ะ เห็นบ่ ถอยบ่ได้เลยนะ ถอยบ่ได้เลย
สกิลวัดเมไปแล้ว
เมไปแล้ว
นอนอยู่เพื่อนอยู่ครับ
ลมบ่ส่งบัดนี้
จังหวะลมบ่ดี
แม่นครับ
ตัวนี้จะไปไง
แม่นครับ บ่ขึ้นเลย
ต้องกับเอาขาหมอ ขาโอ่งแลน แข็งเกเร
เฮ้ย เข้าก็เข้าตั้งบาด
อุ้มลมอุ้มหยังก็
หัวก็หนัก
นะครับ แทมมี่นะครับ แทมมี่ก็เดินทางมา
เมื่อยแล้วคนแล่นแนวนี้ ปีกก็แข็งพร้อม
มาหาคุณครู
เรียบร้อยครับ
แขนยังลงของเก่าเลย ต้นยูคา
ก็อยู่นี่แหละนะครับ คุณครูแม่จูนะครับ
มันสิอวยลงเดี๋ยวมันหนัก
นี่ครับผม
ก็มาเล่นกับคุณครูได้นะครับ
ลงดีๆ เป็น
เห็นบ่
เอาแข็ง
เห็นบ่ เอาลมเบิดล่ะ
บ่มีว่าจัง
วัดบ่ได้เลย
ว่าเบอร์นี้มันต้องใส่บ่
แม่นครับผม นี่ครับ ว่าวช่างเจ๋งวัดบ่ได้เลยครับ ตกแฮงครับผม น่าสิแล่นแล้ววัดเลยเนาะอ้ายเนาะ แล่นเทื่อเดียววัดเลย วัดเลย อุ้ย คนแล่นจนไปฮอดพุ้น ว่าวยังอยู่นี่อยู่
บ่คือ
นี่ครับผม
เบาเบา ลมลงแตก
ตอนนี้มีหลายกองนะครับ ทั้งกองเชียร์แล้วก็กองแช่งนะครับ
ไอ้จังเฮ็ดหยังหนอวะนี่เนาะ เป็นมันเป็นตาอยู่คือบ่อยู่อะว่าว ลักษณะสิเบากว่า ปีกแอคชั่นก็ดีกว่า
ดึงขึ้นไปอีกนะ มันวัดบ่ได้ บ่ได้วัดแล้ว
บ่อยู่ลม
แม่น
ปีกระดับนั้นมันยังบ่อยู่ลม
เขาได้จำกัดเชือกอยู่บ่อ้าย
300
300 บ่แม่นไอ้ขนาดเชือก บ่ได้จำกัดบ่
บ่ ความยาว
โอ้ เชือกน้อยเชือกใหญ่ก็ได้แม่นบ่อ้าย
ได้หมด
อ๋อ
แต่ว่าไอ้ความยาวต้อง 300 เท่ากัน
ครับ บ่ได้ ถ้าบ่ฟ้าวถอย พี่มาตั้งลำอยู่พี้ พี้ แล่นขึ้นไปพุ้น ฟ้าวย่างลงมาเลย ให้มันลอยลม เห็นบ่นี่ ช่วงมันลอยลม แต่ว่าสังเกตเบิ่งย่านว่ามันแมบเท่านั้นล่ะกระสอบปูน ต้องใส่ความเร็ว บ่มีลม โอ้ย ปวดตีนคอ
ต้มแบบนี้ต้องยกให้เขาพุ้น สีชมพูพุ้น
โอ้ แม่น
พลาสติก ไอ้ถุงยาง
โอ้ ถุงยางก็แข่งได้บ่ครับ เอ้า ถุงยางแข่งได้คือกัน
ผ้ายางนี่
นึกว่าเอาแต่กระสอบปูน
ผ้ายางมันก็อุ้มลมแน่ เบาแน่บัดนี้
โอ้ ครับ แม่น
ลมเท่านั้นมันอยู่เฉยเด้อนั่น
ครับ
แล้วมันนี่กลมก็อ่อนนำแน่อยู่
โอ้ เขาให้แข่งแม่นบ่อ้าย ผ้ายาง
เขาก็ลงทะเบียนแข่งกัน
น่ะ เกมเอ้ย ผ้าลมบ่ได้แม่นบ่อ้าย
อารมณ์ อารมณ์
ครับ อ้ายเพิ่นว่าเนาะ พลาดหลังก็สามารถแข่งได้ครับ อยากได้เปรียบได้ เบาแฮง แม่น
เบามัน
ไอ้บอก ถอยหลังมามันตกทันที ถอยหลังตาม นั่นเห็นบ่ ถอยหลังมาลงแฮงเลย
อ๋อ ลมล่างดีดอก ทั้งหมด เพิ่นนั่นตกไสเนาะ เพิ่นนั่นเนาะ
โอ้ เพิ่นนั่นก็อยู่ เริ่มอยู่คือกัน
แต่ว่าคนน่ะอยู่เนาะ
ครับ
แปลงใหญ่ เดี๋ยวเอายากอยู่แล้วว่า
เสือกยุงบ่บาด เสือกยุง บักเกมมึงมีเสือกเขายุงบ่
เสือกแนวนี้มันยุง
ทีมบ่าวเก่งยังไม่ยอมนะครับ ใกล้จะถึงสเกลแล้วนะครับ ทีมบ่าวเก่ง
มันก็สั่นขึ้นเลย
ลมมัน
เริ่มมีเลย ยิ่งผู้ใดขึ้นหลังๆ นี่ยิ่งดีเลย
แม่น
ยังอยู่อยู่นะครับ ทีมที่ 4 ครับ
ผู้ใดใกล้ 4 โมงแลงที่สุดผู้นั้นล่ะดี
แม่น
มันถอยลงมา
โอ้ ลมยิ่งค่ำ ลมยิ่งขึ้นสูง
วันนี้คุณครู
กำลังถอยลงมาแล้วครับ
งานมากเลยนะครับวันนี้
แน่ พร้อมแล้วนี่
ครับ นี่ก็กำลังขึ้นครับผม
เอาเมียน
ไปแล้วครับ ลำที่ 3 โอ้
ลวงตัวปลา
อันนี้ทีมที่ 4 นะครับ ทีมที่ 4 นะครับ
โอ้ สัตว์ดงๆ เลยครับ สัตว์ดงๆ อย่าเพิ่งวัด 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 อย่าเพิ่งวัด
ถอยลงก่อน รอให้มันเอาลมล่างก่อน
วัดบ่ได้ วัดบ่ได้ พูด พูด
เอาลง
วัดเลยว่ะ โอ้ย ตกบ่ โอ้ย ช่างเกมตกแล้วครับ ข้าเฮ็ดหยังนี่หั่น โอ้ย มึงก็ได้ละ พอใจก็เอา ครับเนาะ ครับผมพี่น้อง ก็แข่งเป็นที่เรียบร้อยครับผม เป็นจั่งใดบ่
ดีครับ
ดีครับผม เดี๋ยวสิพากลับบ้านครับผม สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้นะครับเนาะ พ้อกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์ และอย่าลืมกดติดตามให้ตัวคนอีสานนี่ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม